นอนนายังบ่ทันได้เข้าบ้านเลยพี่น้อง นอนไฮ่นอนนาตอนเช้ากับป่นปลา ป่นปลาแล้วบ่มีผักสิกิน มาหาผักไปกินกับป่น นี่ยอดหยังล่ะพี่น้อง ยอดเบนยอดเบนเบนเดียม เดี๋ยวไปก่อนห้าพ่อผักกระโดน เก็บผักปลากินกับป่น นี่ก็ยอดเบนพี่น้อง นี่ว่ากินกับป่น ยอดอยู่งามอยู่ เนี่ย เดี๋ยวหา ที่ต้องการที่สุดคือผักกระโดนนะพี่น้องสิพ่อบอน้ำฟังเนี่ย หาน้ำใจฟังกุด เข้านะบ้านเพิ่น เข้าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน หาไปน้ำข้างฟังกุดนี่นะพี่น้องสิพ่อบอ ผักกระโดน เพิ่นทาง น้ำนี่มันน่าจะมีผักกระโดนเด้ ยอดผัก นี่ต้นหนึ่งเพิ่นว่าต้นปลาแดกบ่พี่น้องผัก ต้นปลาแดกเกิดธรรมชาติผักธรรมชาติแต่ว่ากินได้หรือบ่ ควายมากินนะเนี่ย ควายมากินแต่ว่ายายมอน ยายมอนสิเก็บไปเบิ่งก่อนหาปลาใหญ่เพิ่นกินลองชิมเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บบ่ เดี๋ยวไปต่อผัก ต้นผักอันต้นปลาแดกวะนี่หลายนี่ ก็เห็นผักกระโดนที่ต้องการอยู่ซ้าย เห็นแต่ยอดเบนนี่ยอดเบนเหลี่ยมแบบเบนเหลี่ยมนะพี่น้อง นี่หาผักกระโดนกันสิพ่อบ่ ย่างเบิดฟังนี่มันน่าจะพอจากต้นนะ เอานั่นต้นนั่นถือไฟไหม้แต่ว่าบ่เห็นท่านเห็นแตก นะไฟไหม้ มีผักกระโดนอยู่ต้นนั้น ไฟไหม้แต่บ่ท่านแตก นี่พี่น้องข้างๆกันนี่ มีมีมียอดกระโดน มียอดกระโดนอยู่เนี่ย กินกับป่นพอดีได้อันปลาเมื่อวานนี่เก็บขึ้นจากน้านะมัน เอ้ยบ่งาม บ่งาม แต่ก็สิแสบอยู่เพราะว่าบ่มีผัก ผักปลาอยู่ปลาอยู่ดงมันบ่มีผัก นอนให้นอนนะอ่ะกล้องกะสิสั้นๆเดี๋ยวหมอบซองเบิ่ง ยอดอยู่ต่ำๆนะคือจังอ่อนบ่นะ เออยอดอยู่พี่เนาะ โอ้ย อืม ไปเบิ่งอีกต้นไม้มันก็นะฮะมันมี น้ำฟังที่จังมันถางปลาใหม่ อยู่บนนี้มีผักกระโดนหลายต้นอยู่แต่ว่า บ่เห็นแตก เพิ่นถางใหม่นะมื้อนี้นะ นาตรงข้ามกัน เขาก็เจ้างามเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ยผักกระโดนต้นนี่แก่แล้ว แก่แล้ว ปุ่นเหือตรงฝ้าคางนะ มีเรือ อยู่ว่างนี่ผักกระโดนหลายต้นอยู่แต่ว่าบ่มียอด เขาเพิ่นงามเบิดแล้วฟังนะ นี่เขาเพิ่นงามเบิดแล้วไปต่ออีกเบิ่งก่อน ย่างน้ำฟังนี่แหละพี่น้อง มันจะได้ไหม ต้นนี้เห็นป่ายแห้งๆว่ามันผักกระโดนแม่นบ่เอา คือมีต้นโกมาเกิดอยู่นี่ นึกว่าผักกระโดนบ่แม่นพี่น้อง เดี๋ยวไกลไกล ไปต่อ เนี่ย มาเจอผักกระโดนต้นนี่ก็บ่มียอดมีแต่ยอดเบนนะพี่น้องส่วนหลายนี่ ยอดเบนเบิ่ง งามอยู่เดี๋ยวไปซีมเบิ่งสิแซ่บบ่ นั่นผักกระโดนเขาว่าท่านมียอด มันโตใบแก่ๆมันก็บ่มีเพิ่นซีดไว้มันแตกใหม่เนี่ยเนาะ ถ้าเพิ่นซีดมันจะแตก เพิ่นบ่ซีดกิ่งซีดงามันไว้ มันกำลังสิถอดจูมอยู่นะเป็นกลางอยู่นะ เพิ่นนี่เป็นจูมเป็นกีนี่ดิ ห้อยเพิ่นตัดนี่มัน สิแตกอยู่แต่ว่าบ่ทันแตก เอ้ย คือหน่อยแท้เนาะ ที่จริงยายม้วนมักกินผักกระโดน แต่ว่าก็หาบ่พ้อพี่น้องเอ้ยมันบ่ทันแตก อืม เบิ่งยอดนี่ ป๋า มาซาโพดตัวนี้ แก่แล้ว มาซาโพด บาดนี่เด็พี่น้องแจ็คพอต บาดยอดงามๆเลยนี่ เก็บเอาให้เบิดเลยนี่ ตัวนี้แตกแล้ว ผักกระโดน งามเลย อืมเราเป็นสิบ่ได้กินนะ ไม่กินไม่กิน เบิดป่าเบิดดงมันต้องมี เพี่ย ยอดอวบๆกินกับเมี่ยงปลาร้า ก็แซ่บเลยนี่ โอ้ นี่ม่อนบ่มีเดี๋ยววางไว้นี่ ไม่กินจนได้ความพยายามอยู่ใส่ ความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น ได้กินแล้ว ย่างจนพอตอนนี้ จนสุดห่วยสุดห้อง อึ งามเลย ไปเก็บผักตั้งโดนตั้งนานย่างสุดหัวไห้หัวนาพี่น้อง กลับมาพ่อใหญ่สูบน้ำแล้วทั้งนี้ น้ำห่วยแห้งพูนหยาบลงไปพูนละพี่น้อง จักสิสูบอยู่ได้จักมือ หยับ ได้ ลงหาน้ำ ห่วยอันของหาอันเบิดจักสิได้กินข้าวหรือบ่พี่น้อง ข้าวแห้งข้าวแรง เนี่ยพ่อใหญ่สูบไหลตึงๆแล้วทั้งนี้ เสร็จเรียบร้อยเขาก็สิได้มากินข้าวที่ละพี่น้องบ้านนี้ ข้าวมันแห้งสูบใส่เลี้ยงต้น ข้าวให้นี่บ่ทันบานเลย มันคือยอดนานบานเถอะบุ ตรงน้ำไว้ใส่เนี่ย โอ้ยย่างจนสุดหัวให้หัวนะ ผัก ป่นปลา เนี่ย โอ้ ป่นปลา กินเลยป่ะเถอะ อะ ตัก เดี๋ยวไปถังอยู่ใส่ไปเอาถังมาห้องน้ำไว้ล้างของไหน น้ำก็ต้องเอามาแต่บ้านพุ่นเด้พี่น้องมาใส่ มาอาบยามมื้อแลงพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปแก่น้ำมา ให้ยายม้วนอาบ ห้องน้ำไว้ ล้างถ้วยก่อน อยู่กับ เด็กโอ้ แห้ง เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เท้าเดียว ตัวให้นะ แห้งมันลมทั้งลมทั้งแดดกลางเว้นก็แดดกลางคืนก็ลม ลมเบิดทั้งกลางเว้นกลางคืนนั่นแหละ แห้งไปเบิดขาวโอกโลกนอเข่าเดียวบ่เห็น เหี่ยว ไปพี่น้องกินข้าวก่อนบ้าน กินตากแดดเลยติ โอ้ย อืมเจาะเจาะ มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันน้ำพ่อใหญ่ นี่บะเกลือเจ้าออกมา แสบๆเด้อบ้านกินข้าวเด้อพี่น้องปน ผักนี่ละเก็บมา มามาแสบๆน้ำกัน เอิ้นพี่น้องกินข้าวในเท้า อ่ะ
มาเด้อกินข้าว
โอ้ย จะมาเอิ้นเสียงอ่อนเสียงหวานแท้พี่น้องเอากินข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้อง